บันไดพับได้รับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยกิโลกรัมทำให้การทำงานบนที่สูงสะดวกมากยิ่งขึ้น แข็งแรงน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ ในหนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ เปิดออกดูกันนะครับอ่ะเอาออกมาดูกัน กางดูกันนะครับ โอเค อ่ะกางออกง่ายๆแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ หลังจากที่เราแกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ เราจะได้บันไดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งบันไดที่ผมสั่งมานะครับ เป็นแบบ หก ขั้นนะครับ ตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรเลยนะครับ แล้วเขาก็แถมยางสำรองกันลื่นให้ด้วยนะครับ สอง อัน โครงสร้างแข็งแรงนะครับ ตรงนี้จะเป็นโฟมฟองน้ำนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นใช้งานให้ดูนะครับ งานที่อยู่ในที่สูงๆนะครับก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ตัดแต่งกิ่งไม้ หรืองานช่างงานบ้านนะครับ ก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ และด้านข้างตรงนี้นะครับ เราสามารถกางออกได้นะครับ แล้วเราก็เครื่องมือช่างนะครับ มาวางไว้ได้เลยนะครับ เวลาเราขึ้นที่สูงเราจะได้หยิบจับได้อย่างสะดวกนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นยางฟองน้ำนุ่มๆนะครับ ให้เราจับได้อย่างสะดวกนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของพื้นเหยียบนะครับ จะเป็นลอนๆกันลื่นอยู่นะครับ ผมจะเป็นเหล็กนะครับด้านในนะครับก็จะมีเหล็กแบนยึดบันไดกับโครงสร้างเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของขานะครับ ตัวขานี่จะเป็นเหล็กอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีโครงสร้างเหล็กนะครับ ทั้งหมดสามท่อนแบบนี้เลยนะครับ ตัวขั้นบันไดสูงสุดตรงนี้นะครับ เราสามารถเอามาคล้องเกี่ยวกับตัวนี้ได้นะครับ และหลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถพับเก็บได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็ยกขั้นบันไดขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็พับเก็บได้เลยนะครับ ขนาดก็จะเหลือเล็กแค่นี้เลยนะครับ เราสามารถนำไปเก็บที่ซอกมุมบ้านได้เลยนะครับ ซึ่งกินพื้นที่น้อยมากๆเลยนะครับ ท่านใดกำลังมองหาบันไดดีๆอยู่นะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ มีสีดำสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ มีบันไดให้เลือกหลายขั้นเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแบบ หก ขั้นนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ